สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮาเยอะว่าเยอะพาเดี๋ยวไปอันไปกินปลาไปกินปลาอยู่นาเออไปกินปลาอยู่หนองคำลานทุกคนเอ้ยไปกับเขานาแล้วก็ทีมงานอีหลายคนอยู่เด้อเฮานะยังไม่ได้ไปกับนาสองคนนะยังยังแต่คอยกับนาสองคนยังไม่ได้ไปนะแต่ก็เจ้านะพาเดี๋ยวไปมาแล้วนี่เขาแวะมาซื้อเป๊ปซี่ว่าจะเติมน้ำมันแต่ว่าน้ำมันหมดนะ ฮะ
เออไปนั่ง
แม่ผู้ใดไปนะเลยมื้อนี้ แม่อยู่เหินบุ อีเอ็มอยู่น้ำประดาบ่มื้อนี้นะ
เอ็มอันน้ำแล้ว
เอ็มมันนำแล้วละปิ้นมาพี่ดูฮันปิ้นมาสบายดี เอฟ ซี ดู สบายดีงามๆดูฮัน สบายดี <laughs> นี่ กำลังจะไปทุกคน
เดินแล้วกายอันโรงงานนั้น
น้าเพิ่นซื้อแท็กซี่กับ <laughs> อย่าพาบิดนะเอ้ย รถดินะ
ไม่เป็นไร
<laughs> อย่าพาบิดเลขก็เสื้อได้แต่ทางหน้าเนาะทางหลังเย็บอันนั้นเลย <laughs> เย็บบิติดเลย
อันนี้เอาไม้มาตีไปพวกนี้
เออ
เอาไม้มาตีก็ แต่พอแล้วมันเหยียบกับหลังไม่ได้
<laughs> เย็บไม่ได้นะเออค่อยครับดิเมื่อวานเมื่อวานเมื่อซื้อที่พอเดี๋ยวไปเอาแบ้ได้นั้นเป็นไงตัว ไปทุกคน นี่เลย มาหอนน้ำนะ เอาลงไปหนองเลยเด้อพ่อพี่น้อง
แล้วแล้ว
<laughs> ซ้ำเสียแล้วโลด ปีกายที่เราก็มาดูดได้เนาะนะเนาะ มาหอดแล้วทุกคนเลยจักกับบีได้จักเขาก็เจ้าแปลงอยู่นะคะ อืมกินข้าวจี่ละ ป้าโตข้าวจี่ใหญ่
จี้น่ะ
พวกไม่ก็เราสมซื้อข้าวอันนั้นอันนี้เนาะ
ไปที่แปลวนี้
เออ
อ้าวจอก
อืม จอก
อันนี้แหละเจ๊คักเอ้า
อืม
ดูดิ
อืม สาวเป้งก็มาสาวทอกับสาวเป้ง
สาวเทาะสาวเป้งแม่คน
เออ
แล้วกัน
ป้า พาเดี๋ยวตำมะฮุ่งกินละ
อันนี้บ่จงไว้อันนี้จงไว้จะควายบ่อันนี้กับตัวนี้มานะ
แม่นบ่นะแม่นเลยเขานะนะแม่นเลย
เลยก็กินนะมา
อืม
มา
ทุกคน คืออันจุบเดียวอยู่บ่นอ จุบเดียวอยู่บ่นอ
น้ำมูนี้
มึงแน่จอกอะ จอก
แซ่บเนาะ
เออ กินอันกินอันนี้เผ็ดๆแน่แล้วก็ไปกินกับอันน่ะน้ำตาแตะเลยทุกคน มันซ่า
เป็ดเดี๋ยวนี้เลย
เออ
น้ำลายเหอะ
ออกงานแล้วได้แบบนี้เลย งานเร็ว นะเริ่มมานั้นละ
จัก
อืม นะเอาแยงไปขั้นก่อนทุกคน อย่ามันดองกลับคืนบ่ลืมเลยเด้อ อืม
ไปป้านั่น
เฮาก็สิได้มาเก็บทางซีนี่ละทุกคนเอ้ย อันนี้เฮาดูดไปวางใหญ่ผู้ได้ ดูดคู่ปีปีกายนี่ก็อันนะ ปีกายนี่ก็มาดูดอยู่นี่ละโอ้หน่อยย่านนะบล่า เริ่มเลยได้พ่อแม่พี่น้องพากับไปย่ำกินข้าวพี่เนี่ย อือหือ ปิ้งไปเลยนี่นะ
งูกระแดง
ปิ้งงูกระแดง
งูกระแดงไง
อือหือ กับป่าทุกคนด้วย
ปลาพอที่นะมันเป็นโป่งเลยนั่นนะ
มาปั้นข้าวน้ำมันมีบ่เนาะจะกินข้าวก็เดินนี่เถอะ อืมเอากินนี่บ่ปลานะ
อืมบอกความนั้นนี่
อืม งูขาวแดงกับอันจี้ป่าทุกคน พูเขายังกับไปเบิ่งพู มาเบิ่งแผนกนี่พ่อแม่พี่น้อง สำคัญกะหากะมา
บายดีเฮา
<laughs> ป่าดองความกินนี่นะ ปลาคอ <laughs> โอ้ยมึงแน่
สภาพ
เออโอ้ จะสะเอิกแล้วกินข้าวกินน้ำ แปลงร่างเรียบร้อยละทามันแห้งแล้วกะเต็มโตลงเลยได้ผู้ที่ยิงเฮา เดี๋ยวเตะแปลงร่างเรียบร้อยแปลงแต่เช้านี่นี่นะ นี่นี่สะสะสอันขันหากะมา
มากับผู้ชายลงมาลงกินตุ่มมาเบิ้งมือนี้ท่าเบิ้งเด้อผู้ชายลงกินตุ่มมันเป็นอะไร
อืม
เช้าก็มี
อืม อืม อืมไปวันนี้พาเดี๋ยวไปลองซ้อนเบิ่งซ้อนนี่นี่นี่ซ้อนอยู่หันเอาปลาน้อยนั่น ฮะ เออ <laughs> ว่าเป็นนะดิเนาะ อ่า
ผ่านมานขนาดเนาะ
เออมาน <laughs>
มาลงมาเลยก็ได้ โอ้ยืนชอบอยู่
เออผู้ป้าทุกคนเอ้ย
ก็ได้เลยนะล่ะ
ปลานะ ดองยิ้มยับยิ้มยับอยู่โอ้ยตัวใหญ่อะไร
นะไป
เนื้อตัวใหญ่อะไรเนาะ
ต่ำมันรูดนั่นเด้
อุ้ย โอ้เออ ปลาทุกคนเอ้ยระวังเลย โอ้ตัวใหญ่อะไร ตัวใหญ่อะไรมึง มึงดูมัน
ตัวใหญ่วะ
ที่แล้วมึงดู โอ้ตัวใหญ่อะไร
อ่านี่
อืม
งมมึงดูนั่นน่ะไอ้ลองงมตามตีนมึงดูนะครับ
แม่มีเสกเธอ จะดีเลย โอ้โห มาจีป่าสดๆแต่นองเลยเอาขึ้นมาปุ๊บ
มีมดนั่นค่ะ
มาจีปั๊บ เด้อ ก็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  แว่นไม้นี่เสพเด้ สำคัญเป็นคนจี้ได้ สดๆแต่น้องเลยทุกคนเลย <laughs> จักได้จักตูนะ
ได้สามตัวปลานึงปลาปลากูก้อนเจ้า
จี้เลยจี้เลยสำคัญ
ปลาปลาปีแต้ม ปลาปีแต้ม
เออ จี้เลย
ปลาปีแต้ม ปลาปีแต้ม
พีพีแต้ม
แต้มไหมคำแต้ม
ยังไม่ได้นะซัม
อืม จี้มดแล้วจ้ะค่ะ จี้มดวะ ปลาเค็งกันปลาเค็งกันจี้ เก่งกับจี้แม่ จี้เท่าปลานึงนี่บ่
อืมจี้เท่าบาทเนี่ย อยากกินข้าวค่อยก็ไม่ได้กินข้าวแต่เช้านี้เลย
ค่อยก็ทำที่กินข้าวนะค่อยนะ
<laughs>
ค่อยกินส้มก่อนเพราะว่าแรงกินข้าว
อืม
เจ้าจะว่าไปไปค่อยก็เลยมา
ไผ่ไหมคักทุกคนไผ่ไหมคัก อันนี้
เอา
อือหือ ไม่มาละ อืม
เอาละ
โหนั่นก็พาเดี๋ยวอันนั้นอยู่
มันบาด
เอ็ม เอ็มเพื่อนนังคักก็ได้ลูก ลูกล่า น้องล่าพี่นะพี่เอ็ม อู้เพื่องามก็ดอเซอร์เซอร์ที่แหงงามเลยเซอร์เอ็มนะมาเบิ่งดูฮัน <laughs> เขาย้องงามละเร็วมาเลย
กินข้าวเด้อพี่น้องกินป่า
ไม่ จี้จนไม่หมด
ป่ากะจี้เอาไปปิ้ง
นั่งลูก เผา
แก้วเขาก็ตำแล้วแล้วเนาะ
อ๋อตัวบางแน่ปิดก็มีทุกคน
ไอ้ไม่นะแอมทำไมติบเข้านั่น ฮะ อันนี้ไม่ไม่มือเจ้า
เดี๋ยว
พยานเธอเอ็มแยบได้
มาเนี่ย
ป่าก็มีแต่เยอะได้นี่แกะเบิ่งด้วย
แกะกะเด้
นะเขากินนะเขาไปเอาปลาแล้ว
อืม
เขาโหจังจัง แกะออกแกะ กินน้ำเดียวน้ำเดียว
พอประมาณดำมืดมืออะ
เขาเขา
อืม
พอบิดเขาเขา
มึงนะ
มือแจ่วนั่นสาวแจ่วร้อน
อืม ข้าวกับบะมันง่ายๆ ไม่กินข้าวให้
ล้างเบื้องนี้แล้วเบื้องนี้จับเบื้องนี้แล้วเบื้องนี้จับอยู่ ปลาน้อยนี่กินข้าวพี่อ้าวกินหมดแล้วชุบ
ข้าวหอม
แกคือโม่
อืม
แต่มันก็จะถ่ายเอา
อืม
นั่งลงนั่งลง
น่ากินข้าวมา อือ หนึ่งข้าวหัง
จับลูก ไข่ของเขาก่อน
ห้องของ เออกินอะไรก็น่าจะกินอยู่เฮิรนพุ่นเลยเนาะ
เบิ้งเม็ดก่อน
จากอันนั้นจากธรรมชาติมีธรรมชาติแล้วทุกคนเอ้ยก็มีกันอันนี้ติดมานำตอนปลานะ
กินแบบนั้นแล้วบ่เล่งมันยังหลาย
เลยอยากกินข้าวแห้งก็ดอก อืม
อืม
อืมถ้าเดี๋ยวลงมือแล้วได้แบบนี้ได้ อืมน้ำแห้งแล้ว ไป เบิ่งดู
นี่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 
โอ้ย โอ้ยนะอยู่ตกใจหมดนะนะ ตัววันนี้
เอาของแท้กับของปลอม ย่านตะปิงนะเนี่ย
อืม
ว่าถ้าปีงก็มีบ่ล่ะ
เขาเหยียบโหมันกี่ดีนะสั
อืม
มีบ่ปีงนี่นะ
ลองมาทอดทุกคน
เออ
ขอโทษอาจารย์ อาจารย์ขอโทษ ขอโทษ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เนี่ยเอาวะเนี่ย
ไปนะก่อนจะไปนะ
ป้าป้าน้อยเฮาลูกมือยิงเขาบอก
มึงมึงมึงลองลองซ่อนมึงดูปลาน้อยนะ
เนี่ย
เฮ้ยประคองไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
ไปไปนะ
เอาอีกละ เอาอีกละ
นี่อ้อได้แล้วประคองน่ะ
นี่นี่ปลาน้อยนี่มาซ่อนเอาปลาน้อยพี่
เยอะ
อาหาร
เอาเยอะเลย
ปลาน้อย
เดี๋ยวมาเบิ่ง
หัวยับกี้นะสาว
เอาไหม
หน้าพวกเจ้าอยู่บ่ มาเบิ่งซ่อนเอาปลาน้อยปลาหมดแล้ว
ขอเอาไปแล้วก็จะดูแล้ว ขอไงเจ้าทำแบบนี้นะ
มึงไงมีแต่ปลาน้อยอันนั้นทั้งหมด
เอาแล้ว
เรื่องเล่าเลยว่ะ
ของตัวเอง อ่าฮะ ปลามันที่ตก งมเอางมเอาจะได้เอาไปหางมอยู่แต่เลยก็พอนี่ล่ะ
ยังไม่เห็นมันยอมที่แกมีที
ว้ายปลาปลานิ่มนิ่มว้ายว้าย
ได้นะ
ได้แล้ว เอาเปิดแน่
โอ้โห
เปิดแน่นี่ โอ้ยมันไปเด้อ
ห้า
ห่านห่าน
โอ้ โอ้ย
รักแง่
อ่อนเพลียมากเลย มึงแน่จนเยอะอันน้ำก็จนจะแห้งมาแล้ว คนแก่งโตคือดอนเก่าจะอยู่ เราขันงม งมขี้ตม พอเดี๋ยวไปปิ้งจี้มาละปลากะ ค่อยก็หากะเห็นโซนพักนี่ทุกคนมึงเนี่ย โซนพักก็จะปุนะ ปุ งามอะไรนะคือคืออันนั้นนี่รถคือคือห้วยนี่รถ งามอะไรเนาะพักอันนี้นะเนาะ ผู้จะจะโพดนั่น นะคะ สองทางเฮาได้ อืม
ไม่ใช่แก้วมันมือ
อืม อ่า
แข็งแข็งแข็ง
โอ้เก่ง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 
<laughs> มาหาปลากำลังปลากำลังนะทุกคนเลย ปลากำลังขึ้นนะว่าแล้วก็ เริ่มแห้งแล้ว โอ้
นี่อยู่นี่
ไปแล้ว เอาแล้ว ตัวใหญ่ลีโน่ ย้ายบอนทุกคน ย้ายบอนอันนั้นล่ะ มาอันซะอยู่น้ำสร้างบัดนี้ อือ โห จนแม่นจนค้ำสงสัยดูดน้องนี่แล้วก็สงสัยค้ำอยู่
ตอนนี้น้ามาช้าน่ะตอนนี้มาตะเว้นแล้วตะเว้นละหัน
โย ฟังเกลกับคอยฟังเกลกับคอย
บนห้องมีมีกำลังใจเฮ็ดเด
อะโกย
้ แปลงได้เด้ท้องเลย
เด็บก่อน
ชิเลย
หืม
เบิ่งอยู่หันเบิ่งอยู่หัน
ตาย
โอ้โหตัวใหญ่เนาะปลาคอยนะ
ไงเตอะ
พวกนี้ทุกคน
มันมีตาย
ขึ้นมาแล้วก็เห็นอีนายเพิ่นเลอะปลาอยู่ เลอะปลาไปอันนั้นบ่เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดไปเลยว่าปลาแดะ
อืม เฮ็ดปลาแดะ
เออเขาเฮ็ดปลาแดะ เขานาเพิ่นเฮ็ดไปเลยอยู่ ไปเบิ่งก่อนเพิ่นหาเอ็ดอยู่เอ็ดกิน
ก้อยปลา
เอ็ดก้อยปลาบ่นะ
อืม
เออไปเบิ่งก่อน สองสาวนี่เอ็ดเพิ่นนี่ เลอะปลาบ่ใส่ขี้ปลาไอ้ก้อย เออใส่ขี้ปลาไอ้ก้อย สาวเอ็มเต้นเต้นดูดนตรีมานะดนตรีสาวเอ็มนะ
โอ้ลวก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 
<laughs> กินนี่เพิ่นเต้นเด้อพ่อพี่น้อง
เต้นดูไก่คน
มา เต้นด้วย ตึงตึงตึง
เต้นเป็นนะ
สาวแอมไปเชื่อวันนี้นะ แอมไปเชื่อ บ่ แอมอยู่เฮิรนแม่นแอมไปโรงเรียน แอมไปโรงเรียนบ่ อืม
ขนม
อันนี้พี่ชื่อพี่มินิมพี่พ่อช้ำ
มีพ่อบ่
เออ
มาพี่น้อง มาอันเซมอันนี้อีนะว่าบีพ่อซ้ำมาคิดกินนี่นะน้อยโพด เราก็เลยว่าเยอะมาตำซื้อตำ เอาตื้มอีนะว่าแล้วกะ
โอ้ยตายเมื่อจะเอา
เต็มห้อยบ่นะ เต็มห้อยบ่
ค่อยไม่ได้แล้ว
ทีมงานเรากำลังอันนั้นอยู่ ใส่ขี้ป่าเห็ดก้อย อู้นะมันจะค้ำๆแล้วก็หนาวขนาด นี่ก็น่าจะได้ละ
ป้า
ไปที่
อืม
อื้อ
อ่ะ
ใส่
ภาพพูดอะไรนะ
ปิงใส่อื้อบ่
เออ ใช่ใช่ของซื้อ
ใส่ของเสียมันอ้อ
ของของซื้อเอา
อ๋อ กินข้าวแรงอยู่พี่เลยได้นะเว้าได้
เรียบเรียบห้อง มันเริ่มบางอ่างเลย
น้ำไปดิ มาต่อ อืม
เอ็มที่ให้เอากระตาไปเก็บเห็ด
<laughs> อีเอ็มชอบเป็ดดังไฟนึ่งเก้า <laughs> เนี่ยดังไฟไม่หมอ <laughs> เห็นเธอแอมบนร้องอยู่หมดมือ <laughs> อืม ไอ้พ่อนี่เอ็ม
พักโข
มาเออเอาเฮา
ที่ค้ำมานี่ก็ประมาณ
เออ
ประมาณห้าโมงบ่
เออ
ห้าโมงห้าโมงสองจะได้ตามเนี่ย
<laughs> โอ้ยเสาเอ็มได้
เอาทอดนิ่มที่เฮานี่
โอ้ยพระนะพระทอง
ไปซอยเอาผักหอมเนาะ
ข้าวอยู่หน้ากินข้าวอยู่หน้าที่เลย
อืม ระวังเหยียบผักเด้อ
ตาสิ
เหยียบผักเด้อ
โอ้โหผักเนี่ย
งามเนาะค่ะเนาะนั่นนี่ ผักนะบักงามนึง อือหือ สาวๆซอยมากินบ่หรือว่าซอยไปเสิร์ฟนะ
เฉยๆก็
เออซอยสกอย
ไม่กินแล้ว
อ๋อ
พอกันแม่
อืม
เอาผักหอมโบพอ คือผักหอมโบงามเฮีย
นิดนึงนี่เหรอวะ
ฮะ
อืม
อืมเอาห่างๆเดียว
อืม อืม เอาห้าเดียวจะสาวๆซอยเอาทุกคนเอ้ย ซอยเอา
อือหือเจ้า
พี่แม่นเขาพี่เฮอเด็ดยอดมันว่าเขาเฮอเด็ดก้อน
เอาแล้วได้
เอาเด็ดล่ะ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วน้อง
อ้าเจ้าเอ็ม <laughs> ขี้มองแล้วพอให้พี่น้อง
พี่เด้อ เช็ดแน่นานะขนมนั่น
กิน
มาเด็ดมาเด็ดเอาผักโบมัน
สำคัญ
ผักผักโบ
ซอยเอาเด้อซอยเอาเด้อเด็ดตุดตุดเด้อ
ผักโบนี่ก็มีแต่อันยอดทั้งหมดเนาะ
ซอยเอา
<laughs> ซอยเอา
ซอยแนวเลิก
ลิดเอา
รีดเอาแต่อันใบใบนอกมันนะ
ลิดเอาใบตีนมันนั่นเด้
อืมรีดเอาใบตีนมัน
จะขึ้นออกวะจะขึ้นออกวะจะขาดนี้นี่
อืม <laughs>
แบบนี้นะใบตีนนี่ค่ะลิดเอานี่นะ
อืม
อ๋อดึงลงเฮินเมิดบ่
อืม
เออ
กลับมาเฮินเมิด
เออแบบนี้นะเออ
ดึงเอาเธอละกกนะนะดึงเธอละกกนะ
เด็ดแทบแทบมาได้
ค่อยเด็ดเอาเลย
<laughs>
เป็นเพื่อนสาวอันนั้นนะ
เอามันมีงาม
อืมมันดีงามเนาะ
มันมีโป่งบอกเขาว่าต้องเอาไปนั่นเลย
งามคักงามแน่อหลีเนาะ
จะมันจะยุ่งเนาะสาวเขาจะว่าแบบแบบนี้ไม่เยอะนั้นไปแล้วเพราะว่ามันใหญ่แล้ว
อืม
อย่าไปเด็ดมันเนาะ
อันนี้
มันใหญ่แล้วมันก็ยุ่งแล้วมันโบก
มึงเนี่ย <laughs> เอาโมนเนาะสาวๆเนาะมันใหญ่
เอามันยังละป่งอีก
อือเอามันยังละปงอีก
เด็ดเอา พักอันนั้นเฉยยังกาแฟ
อืม ทุกคนนะนี่ กระเจ้าอันเนี้ย
ก้อยละไหม
เราอันเลิศอันนั้นกินนี่นะสาวๆเต็มกับจนจะเต็มจนครึ่งก็สาม
สีมือนาอีบอมันนี่ บ่นะสีมือเจ้าอีบอมันนี่นะ
อืมน้าเป็นคนอันนะผู้
ที่มือช้าๆ
มือจังสา
ป้าป้าไปก้อยอยู่
เฮ้ย พอพออยู่พุ่นบ่
อยู่กับตาอยู่
ยังไม่ได้กินซ้ำเอิบก่อนละคอย
เอามามานะ
เอามาหมดแล้วได้
เออก้อยอยู่นี่ก็ได้ ค่อยแต่ว่ายังกินข้าวแห้งเลย
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
อือหื อ
ขวดกระทงนะสาว
<laughs> ยังไม่ได้กินซ้ำอิ่มก่อน
มันแซ่บได้เลย
แซ่บ
อืม
สะเอิกละ
คน
อือหือ
อ้าวมีแต่บนคิดทั้งหมด <laughs> โกโก้อยู่
อืมถกันเจ้าวิจักคืออันนี้ละก้อยปลาแซ่บ
อือหือ
เดี๋ยวนี้บอก
อืม
ค่อยไปจักอีดีเลย
ยังไม่ได้กินซ้ำสะเออสะเออละคอย
เดี๋ยวมาช่วยพักเส้น
อืม อันพี่เลยนี่ หอยหอยเขาเก็บมา
เนอะจาง
แซ่บ
เลยจางไหมเนี่ย
จากไหนเนี่ย
อืม
น้ำนุ่มมันจะขันเอาเลยนะ
อืม
นมทิมแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวจะมาบีบพิมพ์โลเขาก็บีบพิมพ์เลยอะ
ทิมเลยแล้วเพราะว่า
น้ำขมน้ำกี้มัน
มัน มันอันนั้นเนี่ยเราไม่ได้โคนเขา
กินดิบ
โอ้
อือหือ
โหพิมพ์เราได้สาเหตุได้
ตอนนี้ใหญ่ด้วยบ่
กินข้าวซะเลย
เอาไว้ซอยเชียก่อนเปิดผู้เขาวิก้ายุบเด้
คาบิกัด
ความกุ้มอะไรไหมเอ้ย
เสื้อผ้ากันหลายเนาะ
เออเชื่อหมดนั้นเออเชื่อสำนั้นละพอ
อือหือ หลายอหลีซะเอ้ย
อืมผักอะไรพอดีแล้วนะผักนะมักผักนะครับ
เข่งกับมิมี่อะเอามือซอยเอา
มือซอยบ่
เบิ่งแน่ตอน
อืม
เอาพาได้ปะ
นะกะพิลึกอหลีนะ
มือจับ
พิลึกพิโลขนาดตอนนะ
แห้งแล้วไหม
ตอนพัก
มีอยู่ปลาขั้นไหม
หลายไหมวะ
โกโก้ด้วยแซ่บนี่
สงสัยเจ้าขันบี้แน่สงสัยสาวซาบี้ค่อยกินน้ำแล้วเบิ่งแน่มีแต่อันตอนพักอันนั้นทั้งหมด
อืม
ค่อยผัดบีมักเซ
ครับควรจะมีบ้างนะกันตอนนี้
นะนี่พักอันอันนั้นนี่เด้เนี่ย
อันผักมันน้ำมักเลยอันนี้แหละน้ำมัก
พักอันนี้เด้
เขาบอกมั้ย
ผักโบน้ำบีแซ่บ
มึงชิมก็ชิมก็ มามาไม่ชิมมึงด้วยไหม
ซิมบ่เบิ่งไม่ได้ซิมอีกแล้ว
หืม
เกิดเพิ่งโน่นมีพ่อเฮ้ย
เคยมึงเลยพ่อ
นายยุบยุบ
อือหือ
นี่แหละก็มีแต่ผักหมด
กำเนิดก็มีแต่พักนะ
อืมมีแต่ผักหมดนี่
อือหือพอกินพักไม่ได้กินนะนะ
อือหือ
เพิ่งโน่นมดอะไรเลย
อืม ส้มไปส้มไปเลย
อืม
อืม
ทำของ
เพิ่มนะครับอืม
ปลาโต
ต้องไม้นี่นี่พักนะ
พักอันนี้ค่ะว่าเยอะมือเฮิน
ของพวกนั้นนะ
ผักกาด
ขออันนี้นะพี่น้อยเนี่ยเข้าตาหนังเนี่ย
มีแต่พักกับพักถึงมด
อันนี้อายเบาปั่น
โรยพักในยามแรง
อืม
ลุงน้องกิ๊บเห็นบ่เนาะ
แม่บ่ปั่นบ้านหน้า ปั่นเดี๋ยวนี้นะ
ปั่นมาหน้า
เดี๋ยวนี้อะไร
คือก้าวอะไรเนาะ
ปั่นแต่ชื่อปั่นบ้านเฮาแต่เก่า
กินได้นะ
นี่มันอยาก
บ่ปั่น
โอ้ นะน้ำผักกาดเป็นผักเลย
อืม
เอามาเอามา
คือมันคือพี่คือ
มามา
เท้ามือ
ปอโตบ่ทองมาเองเด็ก
นิ่ม
ตักนั่นนี่รถ
โยเดี๋ยวเขาแห้งนะ
กันกินไม่ได้บ่
กินได้ ค่อยกินได้
เอาแหละขอให้ค่อยไปปิ้งแล้วนะ
อ้าวผักคิวกินพอดี
ผักคิวผักกาด
พอถึงมักกินมัก
อันมันคือเบื่อวาซาบิว่ะ
แช่บ่
แช่
มาเท่านี้มันมันเลย
อืมค่อยเยอะพักก็เลย
เพื่อได้ก่อนหลัง
เขาจะทอดเขาจะปิ้งไงเพิ่นกินดิบบ่
เจ้าเอ็ม
ฮะเอาปลาอยู่บ่
จงมาไปเลย
ทำกินแล้วเมื่อบ่อยนะ
มาเลย ถามนะ
หวานค่ะ
มาจบจบเบิ่งป่าก่อน ก่อนก่อนกลับบ้าน แม่แล้ว หาหอยบะสเป้ง
หาหมดทุกอย่าง
หาทุกอย่าง หอยเพิ่นก็ได้หลายอีหลีเนาะ
คือจะกินแกงหอย
อืม
บีกินแกงหอยตะหุ
เด้อ อยู่มือป้าแล้วได้สะท้อเอ้ย
เมื่อรถเฮาอยู่บ้านเลยเด้อ เดี๋ยวเมื่อเลยค่อยสิไปหาเด้อ
<laughs> เด้อเด้อ ป้า หลายเลยเนาะ มือเลยพี่เอาปลาได้ได้
ดีขอบคุณ
เด้อ อ้าว
ไว้เด้อ
เบอร์ เบอร์เบอร์กระจ้องอยู่ เอาเอาเอาแท้แล้ววันนี้นะ
คอยได้เก็บปลาคอยเด้อคอยเด้อ
ว้า
อืม
อุตส่าห์ลุ้นไปหลาย
ใหญ่เนาะ
น้อยนึงตัวน้าตายละ
จับหลายเติบเนาะ
ตัวโฮมเดียวว่าพูดกันเอามาเถอะเอามาเถอะ
อ้าวตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งหมด
ตัวนั้นต้มซุปไหม
อืม
ฮะนี่ ปลาเคือ
ชอบกับ
ปลาเข่ง
อ้าวตัว
อ๋อท่านได้ล้างตัวนี้นะ
แน่
สีฟอง
เลอะเด้อสอนเจ้า
หลายเติมเนาะ
โอ้หลายเติบ
ปลาเป็นเดือนหน้าปลาเข่งบ่นะ
เดี๋ยวปลาน้อยอยู่พวก
ปลาเข่งอันนั้นนะ
ปลาคอ ยังปลาน้อยปลาน้อยแต่ก็
เพิ่ม ขอก่อน หนึ่ง
จนจะเต็มมันนะ
สอง
จนจะเต็มกระยัง
สาม
อืม
สี่โอ้หลายอยู่ปลาคอนะ
หลายลีเนาะ
หก
เฮ้ย
เอามาดองดอง
เจ็ด
มาสอนมันเลยเนาะ
แปด
อืม
สอนหากินนะ
ตัวตายก็มี
<laughs> ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลอยมาหานี่
เฮากะ ป่านะบิวเจ้าเขาจะพาเอาน้องพระเจ้าหรือบ่นะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยงมนำเขามาเลยเฮามาถ่ายคลิปที่เด้อนะ แต่ว่าวันนี้เฮาก็ว่าสิพาเดี๋ยวมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ปุ๊บเอา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาเลยละพี่น้อง
<laughs> ก็เมื่อยนะกันเด้
ก็พอกันคลิปใหม่สวัสดี
ค่อยอันนั้นอยู่ เมื่อย จักเป็นไปดูแบบรู้สึกเมื่อยอีหลีหั่นเอ้ยจักเป็นไป
เป็นอะไร
ค่อยสำคัญขับรถมื้อนี้นะเห็นบ่
โบ
สำคัญขับ
ครับตอนนั้นเจ็บขาหมดคืน
<laughs> เพราะว่าแบบดอนอันนั้นมันนะทุกคนเอ้ย
มันแบบมันเตยขามันเตยแล้วก็มันเก่งเนี่ย
ดอน <laughs> ค่อยอันเพิ่นว่าเยอะอันขับรถเป็นค่อยก็เลยสอน สอนแล้วผัดทุกคนบ่ขับบ่ได้อีล่ะ
เจ็บขา
เจ็บขาค่อยก็เจ็บคือเดียว
ลองลองเบิ่งมัน
แต่เก่านะ
เมื่อก่อน
บิเฮอเรื่องเว้าค่อยอย่าขับรถนะว่าพี่น้องอย่าขับอย่าขับ <laughs> อย่าขับแม่งนะจนญาติขับ จนเป็นซะดีดอก
อีนี่ล่ะ
แข้งขานะมุนมิดซ้ำเน่าหมดแต่ว่าก็ยังขับอยู่
แฮมแฮมแฮม
ไปวันนี้เราก็สิพาเดี๋ยวมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายจ้า
บาย